อ่ะวันนี้เดี๋ยว มีงาน ส่งงานลูกค้านะครับ อันนี้จะมาประกอบให้ดู คร่าวๆ อันนี้จะเป็นชุดฐานจุด น้ำมันนะครับ อ่ะอันนี้คือเพิ่ง ยังยังไม่ได้เก็บสี กันสนิมให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวอันนี้คือมาตั้งให้ดู เดี๋ยว เราจะมาสาธิตการ ประกอบเตากัน อ่ะสมมติว่าอันนี้เป็นฐานเตาเราวางไปแล้วนะครับ เรียงฟืนเรียงอะไรไปแล้ว อ่ะ อันนี้ ช่างขออนุญาตใช้ถังเปล่าก่อนนะครับ เนื่องจากว่า ถังของจริง อ่ะด้านโน้นกล้องแผ่นไปที่ จะเป็นใบนี้ของมัน <laughs> มันยกแล้วมันค่อนข้างจะหนัก ก็เลยขออนุญาตใช้ถัง ใบนี้มาก่อน มันจะเบานิดนึง มันทำให้ช่างยกง่ายนะ คือขนาดเดียวกันครับ ถังแบบเดียวกันเลย เป็นถังญี่ปุ่นนะครับ อาริกาโต อ่านว่าอะไรไม่รู้ครับ ภาษาญี่ปุ่น ญี่ปุ่นแน่ๆนะครับ อ่า อ่า สมมุติเราเราวางเสร็จแล้ว อ่าเรายกเข้านะครับ อ่า สังเกตดีๆนะครับตัวนี้ ช่างเป๊กจะทำไว้เป็น สี่ตัวนะครับ เป็น อ่า เป็นที่จับ จับยก ในขณะเคลื่อนย้าย อย่างนี้นะครับ นี่ นี่ฮะ สะดวกดี ถ้าคนละสองคนก็คนละข้างเลย ถ้าคนเดียวก็ ตัวนี้ถือว่าไม่หนักเท่าไหร่ อ่ะ มันจะมี ทำหน้าที่สองอย่างเป็นที่จับยก และเป็นที่ ประคองก้นเตาให้มันนั่งอยู่บน อยู่บนปากถังนี้นะครับ อ่ะ ดู อ่ะ อ่ะ มานี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่พอวางไปแล้วมันก็จะไม่ดิ้นไปไหน มันก็ถูก มันก็จะถูกไอ้เจ้าตัวนั้นน่ะ ที่ยื่นมาเนี่ย มันประคองให้มันนั่งอยู่อย่างนี้เลย อ่ะ อ่ะ กล้องเดินรอบเลย ให้ดู ประกัน ส่วนว่าการสนิทหรือไม่สนิทมันอยู่ที่ลักษณะของก้น ก้น ก้นถังกับปากถัง นะ มันอาจจะมี นิดๆหน่อยๆ เนี่ย มันก็อยู่ลักษณะนี้ก็คือ เนี่ย พอมันมีน้ำหนักปุ๊บ มันก็มันจะก็ไม่ขยับเลยคือ ปากถังกับก้นถังเนี่ย มันจะรับกันพอดี นี่ครับ มันจะไม่หนีกันเท่าไหร่ อ่ะงั้น อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวจะประกอบไอ้ชุด นี้ให้ดู อันนี้จะเป็นชุดนี้ จะเป็นของคุณต้นนะครับ อ่า ประกอบให้ดูครับ อ่า ชุดนี้ จะให้เป็นแบบนี้ไปเลยครับ จะจะต่างจากชุดก่อนๆที่ทำให้ก็คือลอง แบบนี้น่าจะใช้ไม่ยากอ่ะ ประมาณนี้เลยปึ๊บอ่ะอยู่แล้ว อ่า กระป๋องน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวนะครับ มีรูหรือเปล่า มีสิอ๋อฮะ เอ๊ะเหมือนวาล์วตัวนี้เหมือนจะยังไง เหมือนก็จะปิดน้ำมันไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่หรือเปล่าอ๋อสนิทอยู่ อ๋อเงาของไอ้นั่นผมก็นึกว่า นี่นะครับ อ๋อมันคือเงา อ่ะ อันนี้คือวาล์วปิดน้ำมันนะครับ เปิด รุ่นนี้จะยังไม่มีฝาให้นะครับยัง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  ยัง อาจอาจจะดูว่าเฮ้ยไม่มันไม่เรียบร้อยคือตั้งใจที่จะทำให้ไม่มีฝา ท่านก็เอาไปก็หาอะไรมาครอบเอาหน่อยก็แล้วกัน เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่าฮะ นี่ เดี๋ยวถาด ถาดน้ำมัน ค่อนข้างหรูนิดนึงไฟนี้จะเป็น พอดีมีแผ่นสแตนเลสจากจาก จากหน้างานเหลือก็เลย ลองมาใช้ประโยชน์ดูโหเป็นสแตนเลสคือไม่มีใครเขาทำให้ อันนี้ อาจจะดูไม่สวยเดี๋ยวจะพ่นสีสีดำกลบเกลื่อนให้ <laughs> อาจดูไม่สวยแต่ว่า test น้ำแล้วน้ำไม่รั่วไม่ซึม อันนี้ช่างเป๊กเชื่อมเองครับเชื่อมแต้ม แล้ว test น้ำแล้วน้ำไม่รั่วไม่ซึม ก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวจะมี เชื่อมหูจับให้จะได้ใส่สะดวกสะดวกหน่อย นะครับ หรือ ชุดต่อไปถ้าถ้าใครสั่งถาดน้ำมันก็อาจจะเป็นทรงนี้ก็ได้ เนี่ยครับ แต่เดี๋ยวจะปรับปรับแต่งรูปร่างมันให้มันให้มันไอ้นี่นิดนึง อันนี้ไปได้ไปเดินไอ้นี่มาก็เลยไปเจอครับเป็นเป็น ของมาจากร้านอาหารพอดีเขาโละก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะใช้ประโยชน์ได้ พอดีเลย เนี่ยครับ เป็นสแตนเลสด้วยเนื้อดี อันนี้ก็สแตนเลสเหมือนกันครับอันนี้อันนี้ทำเอง ก็จะทรงประมาณนี้จุน้ำมันได้เยอะแต่จริงจริงๆอ่ะ พอเราใส่น้ำมันเพื่อเป็นตัวจุดอ่ะไม่ต้องใส่เยอะก็ได้พอ ครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่เศษผ้าไป ใส่เศษผ้าปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นก้อนใส่ให้มันเต็มเนี่ย แล้วก็เปิดน้ำมันเครื่องใส่ เนี่ย นี่ครับเนี่ยแล้วก็ดันผุดเข้าไป เนี่ย แล้วช่างก็จะเอาออกไม่ได้ครับ ไม่มีที่เกี่ยวอันนี้สาธิตให้เห็นว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ แล้วถาดมันก็จะปลายถาดก็จะโผล่มา ที่ช่องตัวนี้เป็นช่องที่ อากาศมันจะดึงให้เปลวไฟเข้าไป รุ่นรุ่น รุ่นนี้จะทำให้ฐานมันสั้นลง ครับเปลวไฟมันจะไปใกล้ฟืนในห้องเผาไหม้ได้ได้มากขึ้น ประมาณนี้ นี่ครับ ซึ่งหลายท่านก็คืออยากอยากอยากจะอยากจะชม เอ่อรุ่นนี้ฉันไปทำคลิปเผาแล้วนะครับที่บ้าน หลายท่านถ้าถ้าอันนี้ก็เข้าไปดูได้ แต่จะยังไม่มีคลิปเปิดเตาแล้วเปิดเตารู้สึกว่าการถ่ายทำไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ก็เลยได้ชมแค่คลิปการเผา ก็คือเป็นจะที่ลงไปก็จะเป็นรุ่นที่ที่ปรับปรุง จากเตาเตาต้นแบบนะครับเตาเตาตัวแรกเลยที่ทำ ก็ไปหุ้มไปเปลี่ยนตัวหุ้มฉนวนใหม่เป็นตัวเซรามิก ครับ อ่ะเนี่ยก็ประมาณนี้ครับเนี่ย นี่วางเสร็จแล้วก็จะมั่นคง สัดส่วนก็พอได้ครับเนี่ยประมาณนี้ ถ้าเป็นถังเปล่าๆท่านอาจจะยกได้ ง่ายๆเพราะว่า เนี่ยครับใครแข็งแรงหน่อยก็ยกได้แต่ถ้าถ้ามันเป็นถังที่มันหุ้มแล้วจะมีน้ำหนักเยอะสี่สิบกว่าโล นะครับ ส่งไปต่างจังหวัดหลายใบแล้ว ทีนี้ ถังหนักประมาณสี่สิบโลถ้า ถ้าใครแข็งแรงหน่อยก็อ่ะหันมาตรงนี้ ถ้ามีท่ายก ท่ายกที่ดีๆหน่อยก็จะจะไม่ปวดหลังแต่ถ้า หลังใครไม่ค่อยดีก็ให้ระวังนิดนึงอาจจะต้องมีคนช่วยยก ตอนถังเปล่า ตอนที่เป็นถังเปล่าครับ อ่ะเดี๋ยวอย่างนี้เลยก็แล้วกันให้ดู แต่ถ้า ท่านยกไม่ไหวนะครับเนี่ย นี่ถังช่างเป๊กก็ นี่เลยครับต้องแบบนี้เลยครับนี่ แบบนี้เลยนี่ หรือ ท่านี้ก็ได้ครับนี่ครับ นี่ครับเนี่ย ท่านไปท่านี้เนี่ยเนี่ย อ่ะนะเดี๋ยว เอาไปนู่นเลยแหละเอา <laughs> เจ้า เจ้าของอาจจะตกใจนิดนึงอาจจะมีจะมีร่องรอยจากการสาธิตต้องขออภัย ไม่เป็นไร เนี่ยประมาณนี้เลยอ่ะแล้ววิธียกประกอบเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะทำมาร์คให้ว่าด้านไหนเป็นตัวหน้าเตาเป็น เป็นไอตัวท่อแก๊สนะครับเดี๋ยวขอดูแป๊บนึง อ่าฮะ ตัวท่อแก๊สจะอยู่ จะอยู่ จะอยู่ตรงไหนนะ จะอยู่แถวๆนี้ แถวนี้ฮะอ่าฮะ ปึ๊บ นี่เลย เดี๋ยวนะ แถวนี้ หันมาให้ตรง ยังไม่ลง อ่ะลงแล้ว ลงแล้วครับอ่ะ กล้องเดินมาอีกทีครับอ่ะให้ดูรอบเลย ดูพร้อมๆกันเนี่ยดูรอบๆเลยว่าการ การนั่ง ก้นเตา เนี่ยมันจะนั่งแนบของมันอย่างนี้เลย แล้วไม่ขยับไปไหนนะครับเนี่ย ถ้าไปก็ไปด้วยกัน นี่ นี่คือพิมพ์ ติดไว้เพื่อที่จะพ่น พ่นเก็บสีดำรอบๆนี่ครับเนี่ยมี นะพอใช้งานก็จะมีถลอกนิดๆหน่อยๆ อ่า โอเคนะครับ โอเคไหมครับคุณต้น <laughs> อันนี้ของคุณเรียบร้อยพร้อมส่งแล้วครับเดี๋ยวรอพ่นสีเก็บสีให้นิดนึง พร้อมส่งแล้วครับเดี๋ยวว่างๆจะวิ่งไปส่งให้